สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้เพลายัน เพลายันยังไงมาดู นี่เพลายันนะฮะ นี่เพลาเข้าไปข้างในนะครับตอนนี้ นี่ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะทำการแก้นะครับ คันนี้ แล้วก็จะโหลดเพิ่มด้วยคันนี้ เดี๋ยวแก้เพลาห้อยเรียบร้อยเลย เดี๋ยวแก้เพลายันด้วย เดี๋ยวเรามาดูกัน หลังแก้เสร็จจะเป็นยังไง นี่ก่อนจัดทรงนะครับ เดี๋ยวหลังจัดทรงเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับผมได้ทำการ ติดตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน แก้เพลาเรียบร้อยนะครับคันนี้ แล้วก็มีแก้เพลากลางห้อย แก้เพลายันนะครับ นี่ อยู่นี้ก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็แก้เพลายันเรียบร้อยคันนี้ แก้เพลากลางห้อย แล้วก็มาดูทรงกันหน่อย คันนี้จัดทรงไปด้วย นี่ คันนี้สี่นิ้วสอดนะครับ หน้าเชิดนิดๆ